กำแพงเมืองเชียงใหม่ ลักษณะเป็นกำแพงเมืองชั้นในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านละประมาณ 1.5 กิโลเมตร สร้างขึ้นในสมัยพญามังราย วัสดุเดิมสร้างด้วยดิน ต่อมาในสมัยพระเจ้าติโลกราชได้เปลี่ยนเป็นอิฐ จุดประสงค์เพื่อป้องกันข้าศึกศัตรู และเป็นศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรล้านนา ปัจจุบันกำแพงเมืองและคูเมืองได้รับการบูรณะ และอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเชียงใหม่ ประตูเมืองทั้ง 5 ประตู 1 ประตูท่าแพที่ตั้ง ทิศตะวันออก ความสำคัญเป็นประตูหลักของเมืองในอดีต ใช้เป็นเส้นทางคมนาคมไปยังแม่น้ำปิง ปัจจุบันเป็นจุดศูนย์กลางของนักท่องเที่ยว มีร้านค้า ร้านอาหาร และกิจกรรมต่างๆ มากมาย 2. ประตูเชียงใหม่ที่ตั้งทิศใต้ ชื่อเดิมประตูท้ายเวียง ความสำคัญในอดีตเป็นเส้นทางสำคัญที่เชื่อมระหว่างเชียงใหม่กับเมืองอื่นๆ ทางใต้ ปัจจุบันบริเวณประตูเชียงใหม่เป็นที่ตั้งของถนนวัวลาย ซึ่งเป็นถนนคนเดินยอดนิยม 3 ประตูสวนดอกที่ตั้งทิศตะวันตก ความสำคัญในอดีตเป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางไปยังสุสานหลวงเชียงใหม่ หรือสวนดอก ปัจจุบันเป็นทางเข้าออกของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 4. ประตูช้างเผือกที่ตั้งทิศเหนือ ชื่อเดิมประตูหัวเวียง ความสำคัญ ถือเป็นประตูที่ศักดิ์สิทธิ์ใช้ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ 5. ประตูแสนปุงที่ตั้งทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ความสำคัญในอดีตเป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางไปยังเมืองฝาง ปัจจุบันเป็นประตูเมืองที่ยังคงสภาพดั้งเดิมไว้ได้มากที่สุด ข้อสังเกต นอกจากนั้นเชียงใหม่ยังมีกำแพงเมืองชั้นนอก กำแพงชั้นนอกของเมืองเชียงใหม่ หรือที่เรียกว่ากำแพงดิน มีลักษณะเป็นกำแพงดินและคูน้ำโอบล้อมเมืองเก่าเชียงใหม่ ทางด้านทิศตะวันออกและทิศใต้ ลักษณะและประวัติ รูปร่างมีลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลม เริ่มจากมุมกำแพงเมืองชั้นในด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แจงสีภูมิ โค้งโอบรอบกำแพงเมืองด้านในทางทิศตะวันออก จนถึงแนวกำแพงเมืองด้านทิศใต้ แล้วหักมุมเป็นเส้นตรงไปบรรจบกับมุมทิศตะวันตกเฉียงใต้ของกำแพงเมืองชั้นใน วัสดุสร้างด้วยดินเป็นส่วนใหญ่ แต่มีหลักฐานว่าบางส่วนอาจก่อด้วยอิฐเช่นเดียวกับกำแพงเมืองชั้นใน จุดประสงค์ ป้องกันข้าศึกศัตรูเพิ่มเติมจากกำแพงเมืองชั้นใน ป้องกันน้ำท่วม เนื่องจากแนวของกำแพงสอดคล้องกับความโค้งของแม่น้ำปิง อายุสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20-21 หรือประมาณ 600 ปีก่อน ปัจจุบันเหลือเพียงบางส่วน และส่วนใหญ่ถูกสร้างทับด้วยอาคารบ้านเรือน ประตูเมืองในกำแพงชั้นนอกประตูหายา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ปัจจุบันยังคงเหลือซากประตูให้เห็น ประตูหัวก้อม ตั้งอยู่ทางทิศใต้ ปัจจุบันไม่มีซากหลงเหลือ ประตูละแกง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันไม่มีซากหลงเหลือข้อสังเกต กำแพงชั้นนอกมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่น้อยไปกว่ากำแพงชั้นใน แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการและการขยายตัวของเมืองเชียงใหม่ในอดีต ถึงแม้ปัจจุบันจะเหลือร่องรอยของกำแพงชั้นนอกไม่มากนัก แต่ก็ยังมีโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูบางส่วน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ และเห็นคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมนี้ ก็จบกันไปนะครับสำหรับความรู้ดีๆ จากทางช่องเรา ชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปครับ